สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ได้ เอากากมันสดมาส่งให้ลูกค้า กากมันสดก็คือมาจากโรงงานแป้งโรงงานมันนะครับ ซึ่งเป็นตัวกากที่เขาเข้าสู่โรงงานเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เอามาให้วัวกินนะครับ บางคนก็จะให้วัวกินสดๆเลย บางคนก็จะหมักนะครับสำหรับเจ้านี้เขาจะทำการหมักนะครับ เห็นไหมครับกากมันที่เราเทมานะครับ เราเทปุ๊บ นะครับ ส่วนที่นี่นะครับเขาจัดการฟาร์มได้ดีนะครับ ก็หลังจากที่เทแล้วเขาก็จะดันกากมันสด เข้าสู่ ตรงที่เขาจะทำการหมักนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาจะทำที่หมักกากมันสดนะครับ เพื่อให้วัวกินนะครับ จะสามารถให้อยู่ได้นานนะครับ ก็จะดันไปเรื่อยนะครับ ผมดันไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวสูตรหมักเดี๋ยวเขาก็จะใส่ที่หลังนั่นเองนะครับ นี่ครับ ดันแบบนี้ครับผม ทุกวันนี้ได้รับการนำกากมันสดนะครับ เป็นอาหารวัวเป็นจำนวนมากนะครับ มันจะลดต้นทุนนะครับทำให้วัวอ้วนวัวสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ฉะนั้น ครับ จะเห็นประโยชน์นะครับของกากมันสดนะครับ แต่ก่อนทำแล้วทิ้งนะครับกากมันสดจากโรงงานนะครับไม่มีคนเอา แต่ทุกวันนี้เป็นที่นิยมกันมากนะครับ กากมันสด เป็ดไก่ก็กินนะครับวัวควาย กินได้หมดนะครับ กากมันสดสามารถที่จะเอาไปเพาะเห็ดได้นะครับ สามารถทำปุ๋ยได้นะครับ สามารถที่จะ เอาเป็นอาหารของสัตว์ได้อย่างดี นะครับ อย่างที่เห็นตัวนี้นะครับ ก็เราไปรับมาจากที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง นะครับ เพราะว่าค่อนข้างไกลนะครับ อยู่โรงที่สุรินทร์ยังไม่เปิดนะครับ เราเลยต้องไปรับที่ ศรีสะเกษนะครับ ค่อนข้างไกล นะครับ เจ้านี้อยู่ที่สังขะ นะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่สุรินทร์นะครับ ค่อนข้างไกล นะฮะ ส่วนราคาขนส่งนะครับ เราก็คิดตามระยะทางนะครับ ถ้าใกล้ๆก็ค่าขนส่งก็ไม่ค่อยแพงนะครับ อันนี้ก็พามาให้ดูนะครับ กับอีกแนวคิด นะครับ กับฟาร์มที่นี่นะครับ จะทำการหมักก่อนเพื่อที่จะให้วัวกินนั่นเอง นะครับ เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับ รถของเรานะครับเป็นรถดำบรรทุกอยู่ที่ วันนี้มาส่งประมาณ 8 ตันนะครับ บรรทุกได้ 8-9 ตัน นะครับ เฉพาะสินค้า 8-9 ตัน สามารถบรรทุกได้ เรามีทั้งแกลบดำแกลบดิบเปลือกดิน เปลือกล้าง ทุกอย่างหินทรายมีหมด นะครับ แต่บางสินค้าแต่ละช่วงก็ไม่มี ก็ติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็เอาให้ดูบรรยากาศนะครับ กับฟาร์มที่นี่เองฟาร์มนี้ก็เลี้ยงวัวเยอะนะครับ ก็ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่าน นะครับสำหรับการที่เลี้ยงวัวลดต้นทุนนะครับหลายคนก็พยายามหาวิธีการต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเอาให้ดูวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ฟาร์มที่นี่ทำการใช้แล้วก็อีกหลายๆที่ทำการเลี้ยงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ